อ่าเขาถามว่า แพะที่เรานาซาร์นั้น เมื่อสมหวังดังปรารถนา เราจะเอาแพะตัวนั้น มาทำกุรบานด้วย ในแพะเดียวกัน เขาถามว่าได้ไหม อ่า <laughs> ซึ่งคำถามนี้ผมเคยตอบมาหลายครั้งแล้วแต่เมื่อพี่น้องถามอีกผมก็จะตอบอีก พี่น้องครับ กุรบานก็ส่วนกุรบานนาซาร์ก็ส่วนนาซาร์ นาซาร์นั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับกุรบาน เมื่อเราต้องการอย่างจริงจังกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ได้ดังหวัง เราก็เลยบนบานพูดออกมาถ้าฉันประสบความสำเร็จสิ่งนั้น หรือถ้าได้สิ่งนี้ ฉันจะ อ่า เชือดแพะกินสักตัว ทีนี้ เมื่อได้ดังหวัง แพะตัวนั้นจะติดบนหัวเราทันทีหมายถึงจำเป็นที่เราจะต้องเชือด ทีนี้พี่น้องถามว่าแพะตัวนี้แหละเรามาเชือดแล้วก็ทำกุรบานด้วย ได้ไหม อ่ะพี่น้องครับอุลามะเขาชี้แจงในกิตับทั่วไปจะใช้ไม่ได้ทั้งสอง เมื่อแพะตัวเดียวหรือส่วนหนึ่งของวัวในเจ็ดส่วนส่วนเดียว ทำสองอย่าง จะใช้ไม่ได้ทั้งสองอย่าง เข้าใจนะครับ ถ้าท่านส่วนหนึ่งทำกุรบานก็เป็นกุรบานไปถ้าท่าน อ่า อ่าแพะตัวหนึ่งทำกุรบานก็จะเป็นกุรบานไปแต่ถ้า อ่า ทำที่นาซัรก็จะเป็นแพะนาซัรไป แต่ถ้าเกิดว่าตัวเดียวหรือส่วนเดียว สองสิ่งจะใช้ไม่ได้ทั้งสอง เข้าใจนะครับและพยายามจำนะครับ อาจจะได้ไม่ต้องถามซ้ำ อ่า คือไม่อยากจะอธิบายมากเพราะว่าเคยอธิบายหลายครั้งแล้ว ก็เหมือนเหมือนกันนะกับที่อาแกก็นั่นแหละ แพะตัวเดียวอาแกก็ก็ตัวนั้น กุรบานก็ตัวนั้นก็ไม่ซอทั้งคู่นั่นแหละ <laughs> ไม่ซอทั้งสองอย่าง <laughs>